ครับสวัสดีครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับก็เป็นประเด็นสงสัยในเรื่องของการรับการฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า นะครับซึ่งที่ผ่านมานะครับในเรื่องของการรับวัคซีนโควิด สิบเก้า เนี่ยคุณหมอหลายๆท่านก็ได้ให้ข้อมูลนะครับว่าเมื่อรับการฉีดวัคซีนไปแล้วเนี่ยนะครับร่างกายของเราเนี่ยก็จะมีการปรับตัวบางคนก็อาจจะมีไข้นะครับบางคนก็อาจจะมีไข้สูงซึ่งตรงนี้เนี่ยนะครับถือว่าเป็นเรื่องของการปรับตัวของร่างกายเพราะว่าเราได้รับวัคซีนเข้าไปนะครับถือว่าระบบภูมิคุ้มกันของร่างกายของเราเนี่ยทำงานนะครับทำงานได้ตามปกตินะครับทีนี้ในส่วนของผู้สูงอายุหลายๆท่านก็สงสัยว่าแล้ว มีผู้สูงอายุบางคนเนี่ยได้รับการฉีดวัคซีนไปแล้วเนี่ยปรากฏว่าไม่มีผลข้างเคียงใดๆนะครับก็คือไม่มีอาการไข้ไม่มีอาการปวดหัวหรือมีผลข้างเคียงเนี่ยค่อนข้างน้อยตรงนี้เนี่ยก็เลยเกิดความกังวลว่าจะเกิดภูมิคุ้มกันขึ้นหรือไม่นะครับเพราะว่ารับการฉีดวัคซีนไปแล้วเนี่ย ไม่มีอาการใดๆเลยนะครับทีนี้ในประเด็นนี้นะครับในแอปพลิเคชันหมอพร้อมเนี่ยนะครับเขาได้เผยแพร่ข้อมูลนะครับว่าหลังการฉีดวัคซีนแล้วหากมีอาการข้างเคียงน้อยโดยเฉพาะผู้สูงอายุนะครับไม่ต้องกังวลว่าภูมิคุ้มกันจะไม่ขึ้นนะครับเพราะว่าผลการวิจัยเนี่ยเขาพบว่าภูมิคุ้มกันยังคงขึ้นสูงในระดับดีนะครับไม่จำเป็นจะต้องตรวจระดับภูมิคุ้มกันแต่อย่างใดนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถึงแม้ร่างกายของเราจะตอบสนองต่อวัคซีนไม่เหมือนกันนะครับแต่ภูมิคุ้มกันนะครับจากการวิจัยเนี่ยทุกคนนะครับที่ได้รับวัคซีนเนี่ยก็จะมีภูมิคุ้มกันที่ค่อนข้างดีนะครับไม่ว่าเราจะมีอาการข้างเคียงเยอะหรือน้อยก็ตามนะครับ